ก็สวัสดีเพื่อนพี่จ่าในกลุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปใช้งานโมดูลเทพๆตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโมดูล tricky Store นะครับ หน้าที่ของมันนะครับก็คือไว้ใช้ในการ bypass นะครับตัวของ Play Integrity นะครับ Play Integrity นะครับเป็นซอฟต์แวร์นะครับที่ทาง Android พัฒนาขึ้นมานะครับ หน้าที่ของมันนะครับก็คือไว้ใช้นะครับในการตรวจสอบอุปกรณ์ของเรานะครับ ว่าทำการดัดแปลงหรือเปล่านะครับทำการ unlock bootloader หรือว่าทำการ root เครื่องหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็คือผม root เครื่องนะครับด้วย Magic Alpha นะครับ แน่นอนนะครับว่า Play Integrity ของอุปกรณ์ของผมไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับผมมีแอปนะครับที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับ นั่นก็คือแอป Play Integrity API Checker นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้จาก Google Play Store นะครับ ก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเช็คนะครับ ของผมเนี่ยขึ้นแดงทั้ง 3 ส่วนเลยนะครับ ผมกากบาทหมดเลยเพราะว่าผมรูทเครื่องนะครับ หรือถ้าอุปกรณ์ไหนนะครับ ไม่ได้ทำการรูทเครื่อง แต่ว่าทำการ unlock bootloader อาจจะกากบาทจุดใดจุดหนึ่งนะครับ หรือว่าแค่ 2 จุดนะครับผมก็เข้าใช้งานแอปธุรกรรมทางการเงินไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าทุกวันนี้นะครับแอปธุรกรรมทางการเงินนะครับ ก็อาศัยนะครับ Play Integrity นะครับ เป็นตัวช่วยนะครับในการตรวจสอบอุปกรณ์ของเรานะครับ ว่าดัดแปลงหรือเปล่านะครับ เมื่อมันได้รับข้อมูลนะครับจาก Play Integrity นะครับ ว่าอุปกรณ์ของเราดัดแปลง มันก็จะฟ้องนะครับว่าอุปกรณ์ของเราดัดแปลงอะไรประมาณนี้เราก็เข้าใช้งานไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเราดัดแปลงจริงๆนะครับ มันได้รับข้อมูลจาก Play Integrity นะครับ เพราะว่า API ตัวนี้ค่อนข้างฉลาดนะครับ ถ้าเราดัดแปลงจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะเจอเลย เจอว่าอุปกรณ์ของเราดัดแปลงเลยนะครับผม ในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับ มาแก้ปัญหานี้นะครับ ด้วยโมดูลนะครับ tricky Store นะครับผม ซึ่งผมจะเข้าแอปธุรกรรมทางการเงินให้เพื่อนดูก่อนนะครับ ว่าผมเข้าไม่ได้นะครับก็วันนี้จะมาตรวจสอบนะครับสองค่ายนะครับ เป็นค่ายสีฟ้านะแอปธุรกรรมทางการเงินนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นว่าดัดแปลงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นว่ารูทเครื่องนะครับ ซึ่งหลายๆคนตอนนี้นะครับสองแอปนี้ก็เจอปัญหาอยู่นะครับ ไม่ได้รูทนะครับ แต่ว่า Unlock Bootloader ก็เข้าไม่ได้นะครับผมเนื่องจากว่ามันได้ข้อมูลจาก Play Integrity นะครับผมถ้า Unlock Bootloader Play Integrity ก็ไม่ผ่านนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปลงโมดูลนะครับ แล้วก็เซตค่าต่างๆนะครับผมโอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมลงโมดูลพื้นฐานไปแล้วนะครับ ผมก็จะมี Sgit Next นะครับ LS Post แล้วก็ Chamigo นะครับ แล้วก็ลง mod Hide My App List นะครับ จริงๆ step นี้ก็ซ่อนรูทได้อยู่แล้วนะก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าไอ้2แอปเนี้ยมันตรวจสอบส่วนอื่นด้วยนะครับ มันตรวจสอบPlay Integrity นะครับทำให้เราต้องทำ Play Integrity ของอุปกรณ์เรานะครับ ให้มันผ่านก่อนนะครับ ถึงจะเข้าใช้งานได้นะ โอเคนะครับ ก็ไปลงโมดูลเพิ่มนะครับผมก็เดี๋ยวไปที่ install แล้วก็ไปหาไฟล์โมดูลนะ รู้สึกไฟล์ผมจะอยู่ที่ดาวน์โหลดหรือเปล่านะครับ ไม่ได้อยู่ที่ดาวน์โหลดนะก็ไปดูที่ Telegram ก็คือไฟล์นี้นะ tricky store นะครับเวอร์ชัน 1.0.3 เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผมก็แตะไปเลยนะครับ แล้วกดโอเคนะครับเพื่อที่จะทำการติดตั้งตัวของโมดูลนะครับ โอเคก็ขึ้น done ด้านบนนะครับแล้วก็ขึ้น done ด้านล่างนะครับตรงนี้ก็ขึ้น reboot นะครับแปลว่าผมแฟลชผ่านนะโมดูลตัวนี้นะครับ แฟลชผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการ restart นะครับหรือว่า reboot นะครับ โอเค โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ทำการ restart มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเซตค่านะครับตัวของโมดูลนั้นก่อนนะครับเราต้องทำการตั้งค่าก่อนนะครับเพื่อที่จะให้โมดูลมันทำงานได้สมบูรณ์นะครับผม ตอนนี้นะครับก็คือผมจะไปเช็คก่อนว่าผมลงโมดูลแล้วก็โมดูลมันทำงานแล้วนะครับ ก็ขึ้นแบบนี้นะครับ แปลว่าโมดูลทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเช็คดูก่อนนะว่าPlay integrity ของอุปกรณ์ผมเนี่ยก่อนที่จะไปตั้งค่าเนี่ยนะครับมันผ่านหรือเปล่านะครับผม โอเคก็จะขึ้นแค่2เขียวนะด้านล่างยังไม่ผ่านนะครับต้องแก้ด้านล่างด้วยนะครับถ้าจะเข้าใช้งานแอป2แอปนี้นะครับต้องทำด้านล่างให้มันผ่านด้วยนะครับผม โอเคมาดูที่คีย์กันด้วยนะครับแอปนี้เอาไว้ตรวจสอบนะครับว่าอุปกรณ์ของเราปลดล็อก bootloader หรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับก็ขึ้นว่า ไม่รองรับนะครับผมก็คือ มือถือของเราทำการยังฟ้องว่ามือถือของเราปลดล็อกอยู่นะครับผมยังฟ้องว่ามือถือของเราปลดล็อกอยู่นะครับหรือบางเครื่องที่ทำการ unlock bootloader นะครับมันก็อาจจะขึ้นว่า มือถือของเราปลดล็อก bootloader เลยนะครับแอปนี้นะครับก็คือเป็นแอป ไว้ใช้ในการตรวจสอบนะ ดาวน์โหลดได้จาก Google Play Store เช่นเดียวกันนะครับผมเอาไว้ตรวจสอบว่าอุปกรณ์ของเราปลดล็อกหรือเปล่านะครับโอเค นะครับเดี๋ยวไปตั้งค่ากันนะครับก็เราจำเป็นที่จะต้องมีแอปจัดการไฟล์นะครับที่เข้าถึงสิทธิ์ root ได้นะครับ ก็อนุญาตสิทธิ์ root ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไปที่ root นะครับ แล้วก็ไปที่ data นะครับ adb นะครับแล้วก็ tricky store นะครับจะมีโฟลเดอร์นี้อยู่นะครับหลังจากที่เราลงโมดูล tricky store ไปแล้วนะครับ มันจะมี3ไฟล์นะครับให้เรานะครับเปลี่ยนตัวของ keybox นะครับผมkeybox xml นะครับเปลี่ยนไฟล์นี้นะครับเราลบไฟล์เดิมออกนะครับแล้วผมจะลบเลย นะครับ ลบนะครับ แล้วก็นำไฟล์ ใหม่นะครับมาแทนที่นะครับผมซึ่งไฟล์ ของผมจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผม ก็ทำการคัดลอกนะครับ ผมคัดลอกนะแล้วก็มาที่โฟลเดอร์ที่ ต้องการนะครับนั่นคือ data adb นะครับแล้วก็ tricky store นะครับแล้วก็วางไฟล์ที่เราได้ทำการคัดลอกมานะครับเป็นคีย์ตัวใหม่นะครับผม โอเคหลังจากที่เราวางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ทำการรีสตาร์ทเครื่องนะผมจะรีสตาร์ทด้วยแอป Magisk นะครับผม โอเคแล้วก็ reboot โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ทำการรีสตาร์ทเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ terminate app นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้มัน โหลดข้อมูลใหม่นะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็เซตค่านะครับตัวของโมดูล tricky store เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้านะครับแอป API นะครับSafetyNet ขออภัยนะครับ Play Integrity API นะครับดูว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับ ก็กดเช็คนะครับ ยังไม่ผ่านนะตอนนี้ก็คือยังไม่ผ่านนะครับผมโอเคเข้าที่แอป Key นะครับ ก็ยังไม่ผ่านเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมเข้าดูก่อนนะ ว่าโมดูลมันทำงานหรือเปล่านะครับ โอเคทำงานนะเดี๋ยวผมจะเพิ่มไฟล์อื่นๆเข้าไปอีกนะครับเพื่อที่จะเซตค่าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าSafetyNet ขออภัยนะครับ Play Integrity API มันจะผ่านหรือเปล่านะครับไฟล์ที่ผมจะทำการเพิ่มนะครับก็จะ มี ไฟล์ อีก2ไฟล์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่โฟลเดอร์ tricky store ก่อนนะ root นะครับ แล้วก็ไปที่ data นะครับ adb นะครับแล้วก็ tricky store นะ2ไฟล์ที่ผมจะเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ spoof นะครับแล้วก็ target นะ ซึ่งผมมีไฟล์ที่ผมเซตเอาไว้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมไปค้นหาไฟล์ผมก่อนแป๊บนึง โอเคตอนนี้นะครับก็คือผมได้ไฟล์ที่ผมต้องการแล้วนะครับก็คือ2ไฟล์นี้นะ target แล้วก็ spoof นะครับเดี๋ยวผมจะย้าย2ไฟล์เนี่ยที่ผมเซตค่าเอาไว้เนี่ยนะครับ ไปไว้ที่โฟลเดอร์ tricky store นะครับเพื่อที่จะ เซตค่านะครับให้มันทำงานแบบสมบูรณ์นะครับก็คัดลอกนะครับ คัดลอกนะครับแล้วก็ไปที่ root นะครับแล้วก็ไปที่ data adb นะครับแล้วก็ tricky store นะครับแล้วก็วางไฟล์ที่ได้ทำการคัดลอกมา เนื่องจากว่าตอนนี้มันมีไฟล์นี้อยู่แล้วนะครับในโฟลเดอร์นี้นะครับผมก็จะทำการแทนที่ไฟล์นะครับเพราะว่าผมต้องการไฟล์ใหม่ที่ผมเซตค่าเพิ่มเข้าไปนะครับผม แทนที่นะ2ไฟล์นะครับโอเคผมแทนที่ละนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทำการรีสตาร์ทเครื่องอีกครั้งนะครับเพื่อให้ค่าที่เราได้ทำการเซตไปเนี่ยนะครับมันทำงานนะโอเค ผมก็จะรีสตาร์ทด้วย Magisk เหมือนเดิม โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ restart เครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขอเคลียร์แอปทั้งหมดก่อนนะครับ เปิดที่ Play Integrity API Checker ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทำการเช็คนะครับ ตอนนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ของผมนะครับ ได้ทำการ pass ตัวของ Play Integrity เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นเขียวทั้ง 3 ส่วนเลยนะครับขึ้นเขียวทั้ง 3 ส่วนเลยนะครับ มาที่แอป Key ดูบ้างนะครับผม ก็จะขึ้นว่า bootloader ของผมนะครับ ได้ทำการล็อกนะครับผม bootloader นะครับล็อกอยู่นะครับผมแน่นอนนะว่าอุปกรณ์ของผมไม่ได้ล็อก bootloader หรอกเพียงแต่ว่าเราทำการปลอมแปลงนะครับปลอมแปลงนะครับ เพื่อที่จะหลอกนะครับว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยทำการล็อกอยู่นะครับผมด้วยโมดูล tricky store นะตอนนี้ค่าของผมมันสมบูรณ์แล้วนะครับ แน่นอนว่าแอปธุรกรรมทางการเงินของผมเนี่ยต้องใช้งานได้นะเดี๋ยวเราเข้าลองเข้าดูกันนะครับ โอเค ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับผม ยังเข้าไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูค่าต่างๆที่ผมเซตเอาไว้ก่อนว่าผมได้ทำการซ่อนโดยสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ก็จะไปที่ Hide My App List นะครับ ดูว่าผมซ่อนหรือยังนะ โอเค ก็ซ่อนแล้วนะ โอเค นะครับ เราไปที่แอป root นะ ดูก่อนว่าผมได้ซ่อน process ของ Magic หรือเปล่านะครับ ก็มาที่การตั้งค่านะ แล้วก็มาที่ config นะครับ dynamic นะครับ โอเค ผมยังไม่ได้ซ่อนแอปธนาคาร 2 ตัวนะครับ ที่ผมทำการทดสอบนะ ก็ต้องทำการซ่อนด้วยนะครับ ติ๊กถูกนะครับ โอเค เป๋าตังนะ โอเค ตอนนี้ผมติ๊กแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าใช้งานดูใหม่นะ ขอทำการ terminate app แบบหนึ่งนะ ก็จะเข้ากรุงไทย รู้สึกว่ามันฟ้องว่าผมได้ทำการเปิด debugging mode เหรอ ผมขอไปเช็คดูก่อนนะครับ Developer option นะ เปิด USB debug นะครับ ก็ต้องปิดด้วยนะครับ โอเค ผมพลาดตรงจุดนี้ไปนะ ต้องปิด USB debug ด้วยนะครับโอเค แล้วก็ลองเปิดดู โอเค ก็เข้าใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่ได้ใส่ซิมนะ มันก็ต้อง ให้เราใส่ซิมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ถึงขั้นตอนสแกนหน้าเนี่ยนะครับ บางคนบอกว่ามันจะฟ้องว่าอุปกรณ์ไม่ผ่านการรับรองนะครับ ก็ให้เราทำการเช็คนะครับที่ Google Play Store นะครับ แล้วก็ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วให้เช็คตรงส่วนนี้นะครับว่าอุปกรณ์ของเรานะครับ ผ่านการรับรองจาก Google Play Protect หรือเปล่านะครับ ก็คือตรง Play Protect Certificate เนี่ยนะครับ ก็คือมันต้องขึ้น Certify นะครับผม หรือว่าขึ้นอุปกรณ์ผ่านการรับรองแล้วนะครับ ถ้ามันฟ้องว่าอุปกรณ์ของเราไม่ผ่านการรับรองแน่นอนว่าตรงนี้มันจะไม่ผ่าน เราต้องแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปนะครับ ที่ผมเคยสอนเอาไว้นะครับผม ก็คือถ้าสมมติว่าเราเข้าใช้งานขั้นตอนแรกไปแล้วเนี่ย คือ step แรกผ่านไปแล้วเนี่ย แล้วเราสแกนหน้านะครับ ถ้าแอปนี้นะ เราสแกนหน้าแล้วมันฟ้องว่า อุปกรณ์ของเราไม่ ผ่านการรับรองอะไรประมาณนี้ให้เรามาดูตรง Google Play Store แล้วก็มาดูตรงนี้นะ ว่าผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านต้องแก้ก่อนนะ ผมจะทิ้งคลิปที่ผมสาธิตวิธีการแก้ปัญหานี้ให้นะ ไอ้ที่ปัญหาที่ไม่ผ่านการรับรองนะครับผม เดี๋ยวมาดูแอปนี้กันบ้างนะ เนื่องจากว่าผม ไม่ได้มีบัญชีของ ธนาคารนี้นะครับ ผมก็เลยตรวจสอบให้ ได้ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผมก็แต่ประมาณนี้ก็น่าจะเข้าใช้งานได้แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูแอปนี้กันบ้างนะครับ โอเค เข้าใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมขอใส่รหัสผ่านก่อนนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองเข้าหน้าซื้อหวยนะ เพราะหลายๆคนติดปัญหากันนะครับผม ก็เข้าได้นะครับ เนื่องจากว่า Integrity ของอุปกรณ์ผมมัน ผ่านหมดนะครับผม ผ่านหมดเลยนะครับ ก็ทำให้ใช้แอปธุรกรรมทางการเงินได้ทุกแอปอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวลองเช็คแอปยากๆนะครับ อย่าง MyAS ดูนะ ว่ามันจะเจอรูทหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดาวน์โหลดก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ดาวน์โหลดแอป MyAS เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขอไปซ่อนใน Magic ก่อนนะMyAS ผมก็จะติ๊กนะครับผม โอเค แล้วก็ไปที่ Hide My App List นะครับ แล้วก็ไปทำการซ่อนนะครับ MyAS ต้องทำการ refresh นะครับ ค้นหา MyAS ไม่เจอเหรอ ขอ terminate app นะครับ แล้วก็เข้าใหม่ เจอแล้วนะครับ MyAS แล้วก็ enable นะครับ แล้วก็ using template นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวลองเข้าใช้งานดูนะว่ามันจะฟ้องว่า root หรือเปล่านะ ก็ไม่ฟ้อง root นะครับ ก็คือถ้าฟ้อง root เนี่ยมันจะฟ้องประมาณนี้นะครับว่าเจอ magic นะครับ หรือ secret อะไรสักอย่างนะครับ ก็คือเราแอปมันก็จะเด้งออกนะ อันนี้คือ ไม่ได้ฟ้อง root นะ ก็คือซ่อนผ่านแล้วแหละนะครับผม แต่ว่าแอปเวอร์ชันใหม่ของ MyAS มันค่อนข้างที่จะกากมากนะครับ มันค่อนข้างที่จะตอบสนองช้านะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ก็ซ่อน root ได้ทุกแอปนะครับผม วิธีการเนี้ยคือโมดูล tricky store มันค่อนข้างที่จะเทพกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ก็คือถ้าเราใช้โมดูล tricky store เนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โมดูล Play Integrity Fix นะครับ เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้การที่เราจะแก้ปัญหา Play Integrity เนี่ยนะครับ เราจะใช้โมดูล Play Integrity Fix นะครับ แต่ ตอนนี้ถูกพัฒนามาเป็น tricky store แล้ว แล้วก็ประสิทธิภาพของมันเนี่ยนะครับ หรือว่าขีดความสามารถของมันเนี่ยจะเทพกว่า Play Integrity นะครับ คือมันจะผ่านแบบเขียวหมดเลยนะครับ ถ้า Play Integrity เนี่ยมันจะเขียวแค่2ส่วนด้านบน แล้วบางแอปมันจะเข้าไม่ได้นะครับผมเราต้องแบบ มีวิธีการซ่อนที่มันเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือยากกว่านี้นะครับ แต่โมดูลตัวนี้ก็รับจบเลยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับในการซ่อน root ด้วยโมดูล tricky store นะครับด้วยวิธีการ bypass นะครับตัวของ Play Integrity นะครับ เพราะว่า Play Integrity เนี่ยก็เป็น API นะครับ เป็นซอฟต์แวร์นะครับที่ Android พัฒนาขึ้นมา เราแอปธุรกรรมทางการเงิน มันเลือกใช้ API ตัวนี้นะครับ เพื่อตรวจสอบอุปกรณ์ของเรานะว่าดัดแปลงหรือเปล่านะครับผม เราก็เลยใช้วิธีการแฮ็กนะครับตัวของ Play Integrity นะครับ เพื่อที่จะหลอกล่อนะครับแอปธนาคารว่าอุปกรณ์ของเราไม่ได้ดัดแปลงนะทั้งที่เราก็ ดัดแปลงทั้งดุ้นเลยนะครับ ทั้ง root ทั้งลงโมดูลทั้งปลดล็อกเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการซ่อน root ด้วยวิธีการที่ผมนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็ สามารถนำไปปรับใช้กับอุปกรณ์ของเพื่อนได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ